สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนโชคชัยสามัคคีนะครับ ในวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ แต่มีนะครับทีมงานนะครับนำโดยท่านอาจารย์ชัชวาลนะครับเงางามนะครับ มากำกับนะครับมากำกับพื้นที่ในส่วนของบริเวณโดม ครับ โรงเรียนโชคชัยสามัคคีนะครับ วันนี้ได้ทีมงานสภานะครับ จิตอาสา ทำการนะครับกำหนดจุดยืนนะครับเข้าแถวในกิจกรรม ในการเข้ามาเปิดเทอมเปิดเรียนนะครับ onsite ในรูปแบบ onsite นะครับ ซึ่ง ได้รับนโยบายนะครับจากสคบอำเภอนะครับ ในส่วนของมาตรการการ ระยะห่างนะครับ distancing นะครับ ซึ่งปกตินะครับโรงเรียนโชคชัยสามัคคี ได้ใช้โดมแห่งนี้นะครับในการเข้า ทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ ซึ่งมีนักเรียนจำนวนมากนะครับ ถ้ารวมทั้งทั้งทั้งโรงเรียนก็ ประมาณ สามพันสองร้อย คนนะครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เราจึงต้องนะครับกำหนดจุดเข้าแถวทำกิจกรรมในโดมนะครับ ซึ่งโรงเรียนเรานะครับได้ออกแบบการมาเรียน onsite โดยกำหนดเป็นเลขที่คู่นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นสัปดาห์ของเลขที่คี่นะครับ ซึ่งในวันจันทร์นี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขที่คู่นะครับ ทางงานกิจการเองนะครับ งานเสาธงนะครับ รวมทั้งงานอาคารสถานที่นะครับ ก็ได้มาดำเนินการกำหนดจุดนะครับ ยืนเข้าแถวให้กับนักเรียนนะครับ โดยนะครับได้กำหนดจุดนะครับ มาร์กจุดโดยใช้นะครับ เทปนะครับ เทป สันปกนะครับ หรือแล็กซีนนะครับ มากำหนดจุดนะครับ ซึ่งมีระยะความห่างประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ได้จำนวนแถวละนะครับ แถวละแถวตอนเนี่ย ได้ทั้งสิ้น ยี่สิบ คนต่อหนึ่งแถวนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศการทำงานนะครับ ในส่วนของพี่ๆสภานะครับ มีจิตอาสามาทำงาน วันหยุดก็มานะครับ ครูบาอาจารย์ก็มาร่วมงานกัน นักเรียนโชว์ไม้โชว์มือหน่อย fighting เย้นะครับ ก็จะมาเตรียมงานในส่วนของกิจกรรม Back to School ด้วยนะครับผม ยอดเยี่ยม ในส่วนของวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ก็จะมีทีมสภานักเรียนนะครับนำโดยนะครับประธานนะครับ พี่เนยพี่เนยนะครับ นำทีมนะครับนำทีมมาในส่วนของการเตรียมนะครับ เตรียมทำ กิจกรรม Back to School นะครับ ในส่วนของนักเรียนที่จะมาเรียนในวันจันทร์นี้นะครับ ในส่วนของเลขที่คู่นะครับนี่อาจารย์ชัชวาลนะครับเงางามนะครับ ท่านเป็น ตัวโผนะครับในการทำกิจกรรมนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอ้ก็นี่นะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับในการเปิดภาคเรียนนะครับเอ่อก็จะเป็นของชุด B นะครับชุด B เลขที่คู่นะครับจะมาเรียนนะครับในสัปดาห์อ่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเลขที่คี่นะครับ มาเรียนสองวันนะครับ แล้วก็หยุดไปนะครับผมก็ถือว่าได้ทีมงานสภานักเรียนครับมา ช่วยงานนะครับในครั้งนี้ครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับโรงเรียนโชคชัยสามัคคีนะครับในการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับผม
คุณครับท่านอาจารย์นะครับ ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นท่านผู้ช่วยนะครับนงนุชตาผักแว่นนะครับ วันนี้มากำกับติดตามนะครับ ในส่วนของการทำงานของ ทีมงานสภานะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ช่วยฝากนิดนึงนะครับ ในแนวทางการเตรียมการนะครับ ในทำ เปิดเรียน onsite สำหรับในส่วนของเลขที่คู่พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ช่วยเชิญครับ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะเลขที่คู่มาแล้วนะคะ ลูกก็ให้เข้าประตูสองนะคะ มีทีมคัดกรองแล้วก็คณะครูเวรประจำวันเตรียมต้อนรับพวกเราอยู่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่การเปิดเรียนใหม่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ จะเป็นบรรยากาศนะครับในส่วนของการเตรียมนะครับ Back to School พรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง ชื่นชมนะครับในความมีจิตอาสาในการทำงานของพี่ๆสภานะครับ เป็นบรรยากาศร่วมกันนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับโชคชัยสามัคคีเข้มแข็ง